ขอสวัสดีพี่น้องสายเขียวนะครับ วันนี้โชคดีนะครับ มาเจอต้นไม้หายากนะครับ หายากจริงๆนะฮะต้นนี้ หรืออาจจะหาไม่ยากบางที่นะฮะ แต่ว่าเป็นไม้เฉพาะถิ่นเหมือนกันนะครับ หายาก นี่ครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือต้นตะเคียนใบใหญ่นะครับ ตะเคียนใบใหญ่นะครับ พี่น้องไม่ใช่ตะเคียนทองนะฮะ เป็นคนละชนิดกันนี่ครับ ดูยอด เดี๋ยวโฟกัสก่อน ค่อนข้างมืดนะครับ ตรงนี้ ยอดอ่อนสวยงามนะครับ นี่ฮะสีออกเข้มๆหน่อยแต่ผมโฟกัสไม่ได้ มันอาจจะไม่เพียงพอแล้วฮะแสงไม่เพียงพอ เดี๋ยวเรามาดูลำต้นกันครับนี่ฮะ ลวดลายเอกลักษณ์เฉพาะต้นของตะเคียนใบใหญ่นะครับ เท่าที่ผมทราบข้อมูลตะเคียนใบใหญ่เป็นไม้ที่ไม่ค่อยใหญ่นะฮะหมายถึงลำต้นไม่ใหญ่ แต่ที่จะใหญ่ก็คือใบนะครับนี่ครับ ใบมีขนาดใหญ่นี่ครับ ใบจะมีขนาดใหญ่มากนะฮะก็เลยตั้งชื่อเป็นตะเคียนใบใหญ่นี่ครับลวดลายเอกลักษณ์มากนี่ครับ แล้วก็เป็นไม้เนื้อแข็งมากนะครับ พี่น้อง ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ที่พิเศษกว่านั้นนะครับ ช่วงนี้ลูกเขาร่วงครับผมนี่พาพี่น้องมาดูลูกตะเคียนใบใหญ่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นี่ครับ ไม่มีปีกนะครับ แต่จัดเป็นอยู่ในวงยางเหมือนกันนะครับนี่ฮะแล้วก็นี่ครับพี่น้องโอ้โหนี่คือต้นกล้าของเขานะฮะเกิดมากมายมหาศาล ผมเองไปเคยเห็นที่แรกอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์ดงฟ้าห่วนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะครับ อันนั้นก็เป็นดงเหมือนกันนะฮะดงตะเคียนใบใหญ่ แต่มาเจอที่นี่โอ้โหโชคดีมาก ลูกกำลังร่วงพอดีนะครับนี่ฮะนี่ครับประจัดเลยสิครับพี่น้องเราเป็นพวกที่ชอบอนุรักษ์อยู่แล้วนะครับ ชอบเก็บอยู่แล้วนี่ฮะโอ้โชคดีมากครับพี่น้อง โชคดีมากพิกัดตรงนี้นะฮะผมมาเข้าวัดครับพี่น้อง ตรงนี้คือวัดถ้ำแสงเพชรนี่ครับข้างในวัดนี่ครับ ซึ่งมีต้นไม้หลากหลายนะครับ พี่น้องมีต้นยางใหญ่ ต้นยางนานะฮะอยู่ข้างพระพุทธรูปนะฮะแล้วก็มีต้นกระบากนี่ฮะนี่ต้นกระบากใหญ่ๆนี่โอ้โหมันบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ตอนแรกเดินผ่านไปเอ๊ะคิดในใจว่าเอ๊ะต้นอะไรนะครับ เห็นต้นกล้านี่ฮะ เอกลักษณ์ของเขายอดออก สีม่วงๆหรือเปล่านะฮะนี่ฮะ สีออกอย่างนี้นะครับ ผมยังไม่เคยเห็นลูกนะฮะก็เลยถามผู้เชี่ยวชาญดู ปรากฏว่าได้รับคำตอบว่าเป็นตะเคียนใบใหญ่นะครับโอ้โหดีใจมาก เพราะมันหายากครับพี่น้องหายากมาก นะครับ นี่ฮะผมก็จัดไป ได้สักประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปเพาะนะครับ ไปเพาะเดี๋ยวแบ่งปันให้พี่น้องที่มีหัวใจเดียวกันนะครับ นี่ครับพี่น้องนี่ใบตะเคียนใบใหญ่นะฮะใบที่เขาร่วงลงมา ใหญ่จริงๆนะครับ ใหญ่มากๆนะฮะ นี่ครับโอ้โหนี่ยืนยันเลยครับพี่น้องนี่ฮะอันนี้ใบแห้งอันนี้ใบยังอยู่ในต้นนะครับ นี่ ครับพอดีกิ่งเขามันงอกออกมาจากลำต้นตรงนี้ นี่ครับ ก็เลยเห็นเลยครับ โอ้โหสมชื่อจริงๆนะครับ ใบของเขาเกลี้ยงเกลาเลยนะฮะเป็นมันนะฮะ ไม่มีขนเลยแล้วก็แข็งนะครับหนาด้วย นะครับหนาด้วย เป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากนะครับนี่ครับลูกของเขาหล่นเกลื่อนกลาดที่สำคัญหล่นมาแล้วก็นี่ครับ รากงอกแล้วครับพี่น้อง นะครับงอกเร็วมากเลย นะครับนี่ฮะเดี๋ยวเก็บไปเพาะกันครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ ต้นกล้าอ่อนเขาเยอะแยะมากนะฮะ ถือว่าโชคดีครับพี่น้อง <laughs> สายวัดนะฮะที่ไหนมีวัดที่นั่นจะมีต้นไม้นะครับ ส่วนใหญ่นะฮะ พูดไปด้วยเก็บไปด้วยเลย พี่น้องรู้จักไหมครับ ต้นตะเคียนใบใหญ่ พี่น้องบางคนน่าจะรู้จักนะฮะบางคนก็น่าจะไม่รู้จัก นี่ครับ เดี๋ยวไปดูลำต้นกันอีกที เท่าที่คะเนด้วยสายตานะครับมีหลายต้นนะฮะ มีหลายต้น นี่ครับ มีป้ายบอกด้วยนะฮะอย่าทิ้งขยะนี่ครับ ตะเคียนใบใหญ่นะฮะ เดี๋ยวดูลำต้นใกล้ๆกัน เป็นแบบนี้ นะครับ ฝากพี่น้องเอาไว้นะครับมาให้ชื่นชมตะเคียนใบใหญ่กันครับขอบคุณครับ